รับ พื้นที่นะคะรับคูปองอาหารแล้วก็รับถุงยางชีพที่เราจะใช้ระหว่างเดินทางนะคะ แล้วก็สามารถนำมาแลกอาหารหลักนะคะได้ท่านละหนึ่งอย่างนะคะ แล้วก็ตามอัธยาศัยนะคะ แล้วก็เวลาประมาณ6:45นะคะ เราจะเริ่มทำพิธีเปิดนะคะ แล้วก็ ประชาสัมพันธ์นะคะสำหรับมีอีกหนึ่งที่นะคะ แล้วก็ด้านขวาสุดนะคะของปั๊มน้ำมันนะคะมีอีกหนึ่งที่นะคะ
มาเลย โอเค โย
นะคะที่
นะมายืดเจ๊
มาแล้วนะรู้สึก อยากเช็คความดันอยากเช็คมวลกระดูกนะคะ
โอเค
เรามีทะเบียนของรถเรานำดวงนะคะ
เป๊ไปถอยนะถอย
สามารถไปรับบริการได้นะคะ
สวัสดีครับโอ้ย พร้อมแล้ว
แล้วนะคะพักผ่อนแล้วนะคะ สามารถขยับขยายย้ายรถของท่านนะคะ มาทางด้านเราได้นะคะ มาจอดทางด้านจุดประตูได้เลยนะคะ
ถ่ายรูปกับหนูก่อนแล้วกันนะคะ แจกค่ะแจกค่ะเสร็จแล้วต้องพูดด้วยไหมคะ
เหมือนเดิมเหมือนเดิม
เหมือนเดิม
ขออนุญาตข้างนอกครับ ขึ้นมาบอสบอส
เอามันไม่เข้าภาพ เอานะคะ
หนึ่งชีวิตรอดได้ด้วยน้ำใจคุณ
เอาภาพนิ่งไหมคะ
ก็มาถึงแล้วนะคะที่นะคะแล้วก็คูปองอาหารนะคะแล้วก็ด้านข้างนะคะของคูปองอาหารนะคะ ให้ท่านเก็บไว้ให้ดีนะคะ เพราะว่า
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ทางด้านนี้นะคะเริ่มมีสมาชิกมาจับจองพื้นที่
อืม
สุขภาพยังไง
แล้วนะคะ
โอเครู้เรื่อง จบสวย
เสร็จแล้วถ่ายรูปด้วยกันก่อนนะคะ